ทุกคนจะดีใจเสียใจหรือจะหัวเราะดีคนโก้ คือดีใจอะ feel นางดีใจถูกลอตเตอรี่ กำลังจะไปขึ้นเงิน ไปขึ้นแล้วล่ะไม่ใช่กำลังจะไปขึ้นเงินสุดช็อก นั่นแหละแต่เสียดายอะวันนี้น้องมาที่แฟชั่นอยู่ใกล้บ้านบุ๋มเลย มีคนอยู่มี FC น้องอยู่แฟชั่นเยอะเหมือนกันนะ พี่พลอยเขาก็อยู่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะพี่เขาก็อยู่ที่แฟชั่นเป็น FC น้องนุกน้องปาย เสียดายเนอะ น่ารักเอ็นดูสุดช็อกคืออึ้งสุดอึ้ง ไม่รู้จะอายหรือไม่รู้จะอะไรของคุณเขาดี เขาก็ไม่ได้ดูไง เขาดูแต่ตัวเลขไง เอ็นดูนาง วันนี้น้องน่าจะไปทำงานหรือไปอะไรไม่รู้งานอะไรไม่รู้เนาะ ถ่ายแบบหรืออะไรของน้องไม่รู้เพราะวันนี้วันหยุดน้องไม่ได้ถ่ายละครไหม วันนี้นะ โอ้นั่นแหละดูความดูธนดลเถอะ จะ ใช้คำไหนดีนั่นแหละ
สวัสดีจ้าชาวโซเชียลทั้งหลาย ชาวโซเชียล FC นุกทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์เนาะ แต่คิดได้พอดีมาทำธุระ งวดที่ผ่านมา เราซื้อทั้งหมดไม่ถูกแต่ FC ซื้อให้ถูกนี่จำไม่ได้ว่าใครซื้อให้นะฮะนี่ครับถูกเลขท้าย2ตัวหลังนะครับว่าจะไปขึ้นเงิน แต่ไม่รู้ว่าจะไปขึ้นที่ไหนอยู่แฟชั่นไอแลนด์เดี๋ยวเรา ไปลองถามเขาใครรู้จักเราเราค่อยถามแล้วกันไปเดิน เฮ้ยรู้แล้วถามใครไม่ได้นี่ เขารู้จักเรา นี่ ผมถามได้หรอวะ ผมถือเลขผมเพิ่งถือหวยงวดเมื่อกี้ผมไปคืนเงินใส่ใดเลย เลขท้าย2ตัวใช่ไหมมัน 2,000 ใช่ไหม เรามาดูว่าธนาคาร นี่ที่เราจะไปเนี่ยเราจะไม่บอกว่าธนาคารอะไรเดี๋ยวทุกคนคงรู้เองแต่เราไม่พูดไงว่าเขาจะหักเรากี่เปอร์เซ็นต์ นะเราได้ 2,000 จริงๆเราได้ 2,000 เขาจะมีธนาคารจะหักเราอีกว่าเราจะเหลือเท่าไหร่จาก 2,000 มาดูกันครับ A137 อีก3คิวครับ ก็ เขาบอกว่าเรากดถูกแล้วจริงๆเรานึกว่ากดผิดแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามา เอานะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีแต่แม่ แม่ไม่ได้ของแล้วแม่เอาไปเลย นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะถูกหักกี่เปอร์เซ็นต์จะได้เท่าไหร่จาก 2,000 บาทนะครับครั้งแรก นี่นาฬิกาแพง กลับ กลับเร็ว อายเขา เอาไปให้ดูดีๆ จริงๆเราอินเสิร์ตก่อนหน้านั้นอีกนะเขาน่าจะเห็นอยู่ คุยไปโม้ไว้อย่างดีเลยอ่ะรู้ไหมผิดเดือน ผิดเดือน ผิดเดือน อายเขามากเลยอ่ะ แต่จะบอกว่ามันอายตรงไหนรู้ไหมทุกคน คือพี่อ่ะ อินเสิร์ตตั้งแต่ก่อนที่จะเอาไปแล้วใช่ไหมคนเขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเราไม่ได้เฟกนะ มันก่อนหน้านี้คือมันคนละเดือนกันจริงๆแต่นุกไม่รู้นุกก็ไปตรวจเดือนนี้เดือนเมื่อกี้ ก็ตามที่เห็นครับและที่อายมากกว่านั้นคือน้องที่เขาอยู่ในนั้นอ่ะเขาน่าจะรู้จักเราด้วยเขาก็ยิ้มยิ้มแต่เขาก็เรียกเราไปเขาก็ตรวจไปจบ คนละเดือนค่ะ ไอ้คนอาย เนี่ยแล้วมีใบเดียว FC ซื้อมาให้อ่ะ พระเจ้า อายชิบหายเลยว่ะ ออกมาเมื่อกี้ มันอายไปหมดคนมองเราไปหมดอ่ะ จบข่าวจบข่าว